ขอเชิญแฟนคลับ
ท้องคือร้องแรงมาก
ไม่ต้องไปไหนเราจะเก็บภาพหมู่กันอย่าง
บูธนี้นะคะเป็นบูธของผัดไทยหอยทอดกุ้งทอดปลาหมึกทอดหอยทอดทะเลข้าวผัดไข่ข้าวผัดไก่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปลาหมึกข้าวผัดปูข้าวผัดทะเล
ฟังไม่ทันค่ะ
ค่ะ ซึ่งอันนี้มาจากเบลล่าแคมเปญเวียดนาม
เอาเลยพี่แม่
เวียดนามพูดว่า
Xin chào.
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าเขามี skill Xin chào เวียดนาม
เดี๋ยวแฟนๆเตรียมมาแล้วถ่ายรูปกันนะคะตอนสุดท้ายแต่ว่าเราจะถ่ายข้างหน้า
กินหอมมาก
พี่คะ
เลยนะ
หยุดผัดก่อนแล้วก็มาเช็คแบ็คถ่ายรูปไหมคะเดี๋ยวพี่จะได้มีรูปหันมาค่ะ
ถ่ายรูปไหม
โอเคค่ะพี่ปิดแมสปิดจมูกด้วยค่ะ โอเคพี่ยื่นหน้ามาค่ะ โอเคค่ะนี่เดี๋ยวไปเอาที่แฟนคลับ โอเคค่ะพี่ผัดต่อโอเคค่ะ
มีดอกไม้ด้วยนะของเวียดนามอ่ะ
เขาขายหอยทอดค่ะเข้าใจ
เอาไม่อ่านตามป้ายไงฉันเอาอย่างละแม่อย่างละเท่าไหร่
ของเวียดนามด้วยของเวียดนาม
แม่ ผัดไทยกับหอยทอด
แม่สั่งยัง
พี่แม่มีดอกไม้ด้วย
โอเคค่ะ นอกจาก เบลล่าจะถ่ายรูปไหมนอกจากเขามี food truck มาแล้วเขาจะมีช่อดอกไม้อันแสนสวยงามมาจากเวียดนาม Xin chào
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูยกไปให้ค่ะ ไม่เอา
อุ๊ยเบลล่า Xin chào แปลว่าสวัสดี ขอบคุณ
ได้แล้วนะลูก
อันนี้อ่านว่า ไม่เดที ไม่เดที ไม่เดที
ไม้เด็ดที่นี่
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะคนเวียดนาม
กามเอิญกามเอิญ
กำเอิญ
เอาใหม่ one two three
กำเอิญเหรอ กำเอิญ
แล้วพูดใส่ไหนอ่ะ พูดใส่
ผู้ใส่
Xin chào Vietnamese fan club กำเอิญ
โอเคได้รูปแล้วนะคะ ต่อไปที่ stadium ต่อไปนะคะ food truck คันต่อไปของเราคือ อะไร
เบลล่ารานี
ขนมจีบซาลาเปาค่ะเพราะว่า คันนี้มาจากเบลล่าราณี Chinese Fan Club ค่ะ
ซีซี
นี่ค่ะ
你好，谢谢。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถ่ายไป
我爱你
เดี๋ยวค่อยถ่ายพูดก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขนมจีบซาลาเปามาจากแฟนคลับจากประเทศจีนค่ะ
ได้ หนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสอง
คนนี้แหละค่ะเขายืนอยู่ Thank you so much
หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้ละ
โอเคค่ะส่วนคู่ต่อไปรับกันเป็นกระถินขันหมากเลยนะคะเห็นอยู่
หิวอ่ะ
เดี๋ยวเก็บให้ อย่าเพิ่งเดินไปเดี๋ยวกินแอเรียกัน
ขอซูมหน่อยได้ไหมขอซูมตอนกิน
โอเค โอเคค่ะสำหรับสถานีต่อไปนั้น มาในแผนกของไอศครีม
ลูกชิ้นทอดค่ะ
ลูกชิ้นทอดค่ะ
จากโป๊ะเบลเบลโป๊ะค่ะ อ๋อ international fan โอเคค่ะ
แล้วก็มีของจากบ้านคู่นะคะเป็นบ้านคู่ของแบบอินเตอร์ โอเคค่ะมองกล้องค่ะทุกคนมองกล้องค่ะ โอเค รถนี้มาจากแฟนไทย ต้นไม้นี้มาจากแฟนนอก
หนึ่งสองมองกล้องนะครับมองกล้องนะหนึ่งสองสามครับมือถือมือถือเข้ากัน เดี๋ยวมากครับ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปฮะหนึ่งสองสาม โอเค จริง
กินจริงจัง
พี่ไก่พี่ลาน พี่ไก่
เอามาเดี๋ยวพี่ถือให้
เดี๋ยวพี่ไปนับก่อนโอเคค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวขอไปนับก่อนค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะเก็บต้นนี้แล้วก็เอง
มีถุงด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเอาเข้าค่ะ
ได้เลย
โอเคค่ะ ได้ค่ะขอเชิญที่คันต่อไป คันต่อไป
ได้แก่
ไอติมแน่นอน
จาก
ข้างหน้าค่ะจ้า
เมียนมา
พี่เวทเลย
มิงกะลาบา
โอเคค่ะ เบลล่าแคมเปญ MM พันทิพย์แฟนคลับเมียนมาค่ะ
เนี่ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกทีอีกทีอีกที หนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเค
กินไม่ได้เหรอคะ
กินได้เลยกินได้เลย
กินได้กินได้
แค่ว่าอยากกิน
ให้กินคำนึงแล้วเดี๋ยวยึด
กินหรือยังอ่ะ
ต้องกิน
รสอะไรอร่อย
กินยั่วไปแล้วหนึ่ง
สีขาวรสอะไรอะคะ
วานิลา
วานิลาอร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
โอเค
แต่นี่ว่าทูโทนดีนะ
พี่แบงค์พี่แบงค์ฟังอีกทีนึง
โอเคค่ะ ได้เลย งั้นบูธต่อไปนะคะ
เราต้องไปกินหอยทอดโชว์ด้วย
ไม่เดี๋ยวจะ โอเคบูธต่อไปเป็นของ VO เบล โอ้ฉันส่งขนาดนี้แล้วไม่ตบมือหน่อยเนาะ
ถอยนะถอยถอยถอย
เด็กๆเด็ก
เป็นเครื่องดื่ม support ให้ทุกคนยามหิวกระหายในวันนี้ ที่อย่างเงี้ยมันดังตลอดเลยเนาะ ตรงนั้นไม่ดัง
ถือว่าไม่ดัง
ไม่เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ยินลำโพงมันออกนอก
ไม่ค่ะเบลล่ามันดัง
อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสอง
เบลล่ารานีกับรถน้ำ support ของเขาเขาได้
หนึ่งสอง
present แก้วนั้นประหนึ่งว่ามันเป็นน้ำอมฤต เพราะมันเป็นน้ำที่มาจากน้ำเงินของแฟนคลับทุกคนเบลล่าจึงดื่มน้ำแก้วนั้นด้วยความอร่อยอร่อย
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ปรากเบลล่า
ขอหนึ่งช็อต
อะไรนะ
ขอหนึ่งช็อต
เบลเบลขอรูปหนึ่งเบลเบลเบล
พี่แว่นเลยค่ะ
โอเค
อีกรูปได้ไหมอีกรูปได้ไหม
ได้ปะ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วเบลล่าไปถ่ายภาพหมู่กับแฟนคลับกับสิ่งที่เขาลงทุนไปกับเบลล่ากันดีกว่า
อุ้ยน่ารัก มาจากไหนคะเนี่ย มาจากไหนคะ
ไหนแม่เขา
ตอบหน่อยค่ะ
มาจากไหนเขาก็ร้อง
น้องคุยกับพี่ตอบ
เบลหันหน้าหน่อยน้องคนแขน หันหน้า
อีกนิดเขาจะกินหูเบลแล้วเรารู้ป่ะ ปีใหม่เหรอ
เขาจะกินเหมือนกันนะ
แสดงว่าเกิดปีใหม่
ได้ค่ะ อ่ะตั้งเลยค่ะ ตั้งตัวเลยค่ะไทยหมูใช่ไหม โอเคค่ะลงเลย
มารวม เอาเลยค่ะคุณ
เอาเลยค่ะคุณ
ค่ะทุกคนมองกล้องนี้ค่ะ โอเคค่ะขอเชิญโป๊ปเบลค่ะโป๊ปเบลโป๊ปเบลนะ มา กล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้ก่อนนะคะมองกล้องนี้นะคะเดี๋ยวตามไม่ตรงกัน1 2 3 1 2 3เธอเขาต้องเห็นรถทั้งคัน ไม่งั้นมา1 2 3 1 2 3โอเค ตรงไหนเรียบร้อยนะโอเคค่ะ มาเบลมา ไปตรงกลางไปตรงกลาง
มาค่ะ
เปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่า
มาค่ะขอเบลเบลล่ามาสู่จุดศูนย์กลางนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายหมูก่อนแป๊บนึง รีบไปเหรอ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอเชิญทุกคนถ่ายรูปหมู่นะคะ
ใครที่อยู่ใกล้ลูกโป่งด้านหลังช่วยเอาลูกโป่งมาด้านข้างของตัวเอง
โอเคค่ะ คนด้านหน้าขอเชิญผู้เยาว์หน่อยค่ะที่ย่อเข่าได้ย่อตัวได้นะคะ
นี่ลอตเตอรี่หรือเปล่าห่วงนะ
นั่นแหละ ไม่แล้วเธอก็ค่อยเอาตัวนี้มาล้อมไงเธอก็ค่อยเอาตัวนี้มาล้อมไงสามสามไม่ต้องหรอกมันถ่ายยากเอาดาวก็พอ
ใบเลขมากเนาะ1224
โอ้ my god impact มาก
ว้าว
ว้าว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  ฉันขอ
อ่ะแล้วเธอก็ต้องนั่งนี่เธอก็มีสองคนกอดมันไว้จบ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส เออ หนึ่งสองสาม โอเคคุณแม่ผ่านค่ะ
แม่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะไปยืนซ้อนหลัง ขอโทษนะคะ
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
ห้ามแอบจับก้นนะ
โอเคค่ะทุกคนพร้อมนะมองกล้องนะอย่าเพิ่งมองเบลนะหนึ่งสองสามเย้ อีกทีค่ะหนึ่งสองสาม อีกทีสุดท้ายค่ะหนึ่งสองสาม โอเค
ขอช่วงเวลาความเป็นส่วนตัว
Birthday สองรอบนะคะ ทุกคนพร้อมไหม หนึ่งสองสาม Happy birthday to you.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  Happy birthday, happy birthday. เรียกมาเรียกมา Happy birthday to Bella. โอเค โอเค ทีนี้ทุกคน
พร้อมฮะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเย้หนึ่งสองสามรัวๆไปเลยทุกคนต่อเนื่องหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งนะหนึ่งสองสามเย้ โอเคกล้องวิดีโอของแม่เราอะไรไหม
Request ท่าหนึ่งได้ไหม อย่างนี้
ทุกคนทำท่านี้
อย่างนี้มองพี่พลอยมองพี่พลอย
ทุกคนทำท่านี้นะ พี่เอาอีกรูปหนึ่งเขาจะเอาท่านี้ โอเค
ข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ตามอัธยาศัย
มูแมลงเขาจะมูแมลงไปแล้วไม่เอาเขาจะเอาท่านี้ก่อนยายติ๋งเขาจะท่านี้เขาบอก มาทุกคนทำท่านี้ทำท่ากด โอเคหนึ่งสองสาม โอเค เอาก็เอามูแมลงขึ้นมามูแมลงขึ้นมา แป๊บนึง
บูมแมลงแบบว่า ไม่ทำร้ายเพื่อนไม่ตีศอกกันนะคะ
มูแมลงมูแมลงในร่างกายตัวเอง
ใช่ อยู่ค่ะ
เอ
เย้ ได้เรา
โอเคทุกคนอยู่ที่เดิมทุกคนอยู่ที่เดิมเวลาที่เดิมแจกขนมเสิร์ฟให้คุณแบบประหนึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวเบลแจกเอง
แล้วก็จะถือว่าเป็น sequence สุดท้ายแล้วนะคะ
อันนี้ขนมเปี๊ยะถ้านอกลู่นอกทางจะโดนเปี๊ยะ ได้ปะ แม่อย่าให้เห็นนะ อย่าให้เห็นนะ
ใครเหรอ ใคร นู่นสองคนนั้นสองคนนั้น
อีกนิดนึงค่ะลูกค้ามา fitting โฆษณาต่อค่ะ
แถวแรกเสร็จแล้วรบกวนออก
อ่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำกูเส้นหมดแล้วมั้งตอนเนี้ย
อ่ะลุกลุก แถวแรกลุกให้หมดเลยแถวแรกลุก ลุกค่ะลุกออกออก
อ่ะใครได้แล้วใครได้แล้วเดินออกนะคะเขาจะได้เข้าชมชั้นในค่ะ โอเคค่ะ หนมเปี๊ยะแปลว่าปีหน้าพวกเราจะโด่งดังแบบเปี๊ยะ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 เลย และถ้าใครไม่มาหาเราก็จะมีเสียงเปี๊ยะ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 ไปหาเหมือนกัน
พี่ ให้เขาทั้งกล่องเลยให้เขาเปิดเอง
หรือว่าถ้าใครไปรักคนอื่นก็จะดีดเปี๊ยะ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 เลย คนเราอ่ะ main อ่ะแปลว่า only one นะจ๊ะเออ
โอเค
Main อ่ะ main road แปลว่ามีเส้นเดียวนะคะน้องค่ะ
สวย
เบลล่าแจกขนมเปี๊ยะต่อค่ะ
อุ้ยเดินไปส่ง คนที่แสนดีเดินไปส่ง
เบลล่าระหว่างที่เราแจกไปขอให้เธอ รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู โอเค เออ ปีหน้าเดือนมกราคมฝากติดตามโฆษณาตัวใหม่ของฉันด้วยนะคะ ตัวเมน พูดเลยว่า ตัวเมนมีทุกซีน
แลกกันแลกกันพี่เบลพี่เบลเปิดก่อน
Beauty only ไม่ใช่ขายตำแหน่งนะจ๊ะ
พี่เบลกิมมิคคือพี่เบลต้องเปิดอ่ะพี่เบล
โอเคค่ะรับขนมเปี๊ยะแล้วเดินออกเลยนะคะไป
มันต้องเปิด มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้
เปี๊ยะ ใช่เปี๊ยะ
เปิดไงจะได้เห็น เปิดไงเอ้าพี่บอยพี่เบลยังไม่เปิด พี่
อ่ะให้เขาหน่อยปีหนึ่งเดี๋ยวก่อนให้เขาหน่อยเพราะปีหนึ่งเขาจะพูดสักหนึ่งครั้งให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
หนูพี่หนู ใช่ โอ้โหพี่แบบเขาพับตั้งสี่ทั้งคืนเลยนะ
ปรับล้านหนึ่งนะเพชรหาย
เขาพับทั้งคืนเลยนะ
อ่ะพับทั้งคืนเลยเหรอคะ มันขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ยากมาก
อ่ะปีหน้ากูว่าพับกันมาทุกคนเลย เพราะว่ามี airtime โอเค
แบงค์10ได้ไหมแบงค์10
นี่ก็เหมือนไปเป็นอะไรมา
หนูมาต่อแถวนี้ลูกมาต่อแถวตรงนี้เลยค่ะ
อ่ะค่ะ เออ แล้วเวลาใครพูดชื่อคนอื่นออกมาก็ฮะใครนะ เออ มี IG ผีไว้ follow แฟนคลับนะเว้ยพูดเลยเออ
มีครบคนเนาะ เราจะได้
เอ้ยมี IG ผีไว้ follow แฟนคลับนะเว้ยเบลล่าก็มีนะเว้ย
เฮ้ย
เบลล่าก็มี IG ผีนะเว้ย ใครไปไหนรู้นะเว้ย ไม่พูดออกมาดีกว่า
ถึงว่าทำไมรู้ ถึงแค่นี้พี่เบล แถวนี้ออกค่ะ แถวนี้ออกเลยออกเลยจ้ะ พี่เบลเริ่มจากนู้น
โอเคค่ะ
หมด
โอเค โอเคค่ะ อ่ะหนมเปี๊ยะไปหนมเปี๊ยะหมดคิวยัง
นี่ไงยังไม่หมดเลย พี่เบลยังไม่หมดเลย
อ่ะหนมเปี๊ยะพี่พลอยจะตัดคิวแล้วเร็วๆ
อ๋อ
เมนไม่มีเหนือเมนค่ะ เมนแปลว่าเมน only เมน
เออมารับแล้วก็เดินออกโอเครับแล้วเดินออก
คนละเพศโอเคยอม
อะไรอ่ะ
Staff มา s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 taff staff หมดยัง
ครับ
ใครรู้ตัวเป็น staff มา Busy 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 staff ก็ busy โอเค
ได้แล้วได้แล้ว
ค่ะ
ให้แล้ว
พอแล้วหมดคิว หมดคิว
ไม่ให้
มันได้แล้ว
โอเคจบแล้ว
อ่า
โอเค
ว่ายสวยเลย
โอเค รับหน่อย
อ่ะรับหน่อย
มันเปิด
โอเคเบลล่าขอบคุณ
เออ อันนี้ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวจะไป fitting นะ
ขอบคุณ
จบตรงนี้เลยหรือว่า
จ
พี่เบลก็พูดว่า
บเลยจบเลยจบเลย
พี่เบลก็พูดว่าจบ
ทุกคนนะทุกคนบานตัวไปหน่อยไหมเพื่อนจะได้เห็นเดี๋ยวเบลล่าจะพูดอะไรนิดนึงชนิดใช้หน้าชนิดถ่ายรูปชนิด ให้ใครนะเพราะว่าเขาต่างชาติ
จ้าจ้ะ
มา come on come on baby
นี่หาว่าไอ้มี
ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ไหนอะกล้องไหนอะกล้องนี้กล้องนี้อ่ะ
ทีละคนเนาะ
Look together, look at the camera. One two three, one two three. โอเค
โอเค
โอเค come in โอเค
เดี๋ยวปรับเสียงเองนะคะ
โอเค one two three.
โอ้อันนี้มืดอ่ะ
One two three. โอเค
ได้ มัน delay มัน delay
ได้แล้วเนาะโอเค Thank you นะ อ่ะเดี๋ยวให้เบลล่าพูดอะไรนิดนึง เดี๋ยวพี่จะพาเบลล่าทำงานต่อแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆอ้าวรถ food truck คันหนึ่งไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กินเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างตลอดทั้งปีที่ผ่านมารวมถึงแบบเซอร์ไพรส์ที่เราเซอร์ไพรส์กันเก่งมาก วันนี้ไอปีนี้ก็มีตั้งแต่ตอนหนังเนาะหนังบุพเพสองแล้วก็มีวันเกิดวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ประทับใจในทุกๆอย่างที่ทุกคนตั้งใจทำเสมอแล้วก็
อย่าร้อง อย่าร้องไห้
ไม่ร้องแค่ลืมหายใจ รักทุกคนนะคะ
รักเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
บูม พร้อม บูมบูมมา
เบลล่าราณีมีแฟนคลับค่ะ น่ารักเบลล่า น่ารักเบลล่า น่ารักเบลล่า
แม่นั่งไหน
สุขสันต์วันเกิดและสวัสดีปีใหม่ค่ะ
แม่ขึ้นแล้วพี่เบล
ฝั่งค่ะ อ๋อคุณแม่อยู่นี่
ระวัง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพลอยส่งแมสให้เขาก็ได้เขาพลอยอยู่ใกล้กัน แม่ขึ้นรถก่อน แม่พี่พลอยไปดิ
เก็บของไม่เสร็จ
แม่
มีเหล้าบ๊วย รถเต็ม ต้องเอาหกล้อมาแล้ว
โกรธแม่บอกว่าหาครีมไม่เจอ
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเดี๋ยวเจอพอดี
เออ ถูก ขอบคุณ
เบล
พี่เบล
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเพจ BellaCampenFC ค่ะ ติดตามได้ใน YouTube นะคะ เราจะได้มีโล่สีทองมาถือกันค่ะ คอนเทนต์ดี เมนน่ารัก
รอสีทองนะคะ